เอาครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้ครับช่วงแฮปปี้คลินิกนะครับมีข้อคำถาม ของพี่น้องป้องปายนะครับได้สอบถามกันมานะครับสำหรับช่วงนี้ครับฝนตกลงมาหลายเนาะแล้วก็พี่น้องก็ได้ทำการหว่านปุ๋ยหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงมีคำถามนะครับจากพี่น้องป้องปายนะครับสอบถามกันมานะครับว่าปีที่ผ่านมาเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคคอรวงเน่า โรคใบไหม้นะครับแล้วก็โรคเมล็ดด่างนะครับก็เลยอยากเสียแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับได้มาเว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของโรคของเขาที่ผมเว้าจาไปแล้วนะครับว่าสิมีการป้องกันและก็แก้ไขปัญหานี่จังไดนะครับก็เลยอยากเสียทีมงานเฮานะครับในการตอบคำถามแนวว่าสันว่าเอาตอนนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับผม เอาครับสวัสดีครับเฮียวุฒิครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมข้อคำถามของพี่น้องเกษตรกรสำหรับวันนี้ครับผมเฮียครับ
ครับ
วิธีการป้องกันและก็แก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคของข้าวครับ
ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของปลายเดือนกันยายนนะครับซึ่งก็เป็นช่วงของอ่าชาวนาหว่านกำลังหว่านเลยนะตอนนี้กำลังหว่านปุ๋ยหมากหรือปุ๋ยรับท้อง
อืมครับ ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าฝนมาพอดีเฮีย
อ่าใช่ครับอ่าช่วงนี้กำลังหว่านกันทั่วทั่วประเทศเลยเกี่ยวกับนาปีนะเป็นพวกกลุ่มปุ๋ยสูตรตัวรับรวงรับหมากโดยเฉพาะเลยในช่วงนี้กำลังช่วงหว่านพอดีกับฝนมาอะไรมาก็อ่าชุ่มชื่นกันทั่วหน้าทั่วประเทศ
ครับผม ครับ ครับ อืม ครับซึ่งเราก็ได้ทำหลายคลิปแล้วเฮียเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยสูตรรับรวง
ครับผม
ว่าสูตรไหนมีความเหมาะสมเนาะครับเนาะ
ฮะครับผม
เอาครับสำหรับวันนี้ครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของโรคของข้าวเฮียครับผม
อ่าได้ครับก็หลังจากที่เกษตรกรกำลังหว่านปุ๋ยหมากแล้วบางคนหว่านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับจากก็มีการคำถามเอ่อสอบถามเข้ามาว่ายังกังวลเกี่ยวกับโรคในนาข้าวนะซึ่งปีที่แล้วหรือว่าย้อนหลังไปอีก
อืม
สองสาม ปีเนี่ยก็จะเกิดจะมีการระบาดค่อนข้างจะรุนแรง
อืมครับ
นะครับก็มีอยู่สามโรคด้วยกัน
ครับ
อ่ามีอยู่สี่โรคแต่วันนี้เราจะกล่าวถึงสามโรคนะฮะ
อ๋อครับ
ก็คือหนึ่งโรคคอรวงเน่า
คอรวงเน่า
ครับผมโรคใบไหม้
ใบไหม้
แล้วก็โรคเมล็ดด่าง
และเมล็ดด่างครับเอานี่ครับสามโรคนะเฮียเนาะเกิดจากอะไรเนาะนี่สำหรับสามโรคนี้
ครับผม อ่าสามโรคอ่าอย่างนี้ก็เกิดจากเชื้อรา
เชื้อราเหรอเฮีย
ครับเป็นเชื้อรานะในโรคพืชเนี่ยเขาแบ่งเป็นเชื้อราแบคทีเรียไวรัส
อืม
นะครับแต่สามโรคที่กล่าวมาเมื่อกี้คือคอรวงเน่าใบไหม้และเมล็ดด่างนี่เกิดจากเชื้อรา
เออเราวันนี้เอาเชื้อราก่อนเฮีย
เอาเชื้อราก่อนนะครับอาจารย์นะครับก็ทีนี้เรามาดูของสาเหตุของการระบาดของโรคเชื้อราเหล่านี้นี่มันเกิดจากอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ทำไมทำให้เกิดการระบาดของโรคสามตัวนี้ซึ่งการระบาดคอรวงเน่านี่ขึ้นชื่อว่ารุนแรงมากผลผลิตจะลดลงมหาศาลเลย
ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็ใบไหม้ก็คือเป็นการโจมตีทำให้โรงงานผลิตอาหารที่มาป้อนเมล็ดข้าวเนี่ยเสียหาย
ครับ
ส่วนเมล็ดด่างนี่ก็คือเม็ดจะมีกระด่างกระดำแล้วก็น้ำหนักหาย
อุตส่าห์ดูแลมาอย่างดีเฮียครับผม
ครับ
มาจบช่วงท้ายนี่ก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวครับลงทุนมาทุกอย่างเลยครับค่าพันธุ์ข้าวค่าปลูกค่าไถค่าหว่านทุกอย่าง
ครับผม โอ้
มา โค้งสุดท้ายแล้ว
<laughs> โค้งสุดท้าย
นะโค้งสุดท้าย
เออครับ
ครับทีนี้เรามาดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการระบาดรุนแรง
ครับผม
อันดับแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งต้นข้าวที่ปลูกทีที่หว่านทีนะฮะ
โอ้ หว่านทีๆปลูกที
หว่านทีทีการหว่านทีเนี่ยมันทำให้การ
ๆ
ไอการโปร่งแสงการระบายอากาศการลมต่างๆมันผ่านเข้าไปได้น้อย
อื
พอมันผ่านไปน้อยเนี่ยปุ๊บนี่มันจะเกิดที่หมักหมมของเชื้อโรค
ม โอ
ได้อย่างดี้เลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นหนึ่งการหว่านทีสองการ
ครับ
ใบที่มันงามจนเกินไปเรียกว่าการเฝือใบ
อืม
พอหว่านทีเสร็จบางคนก็จะไปหว่านปุ๋ยยูเรียเยอะ
เออ ๆๆ
พอหว่านปุ๋ยยูเรียเยอะปุ๊บมันจะเกิดอาการเฝือใบใบมันเยอะเกินไปแล้วมันแน่น
เออ
อ่าพอมันแน่นเสร็จปุ๊บ
ครับ
อ่าโรคราเข้าทำลายเลย
อ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุใหญ่ๆเลย
ืมครับ ครับ
นะครับปลูกทีหว่านยูเรียเยอะ
ครับ
นะครับแล้วข้าวมันงามจัดข้าวที่อยู่ใต้ต้นไม้
อื
ใต้ร่มไม้อะไรต่างๆนี่มันจะมีใบเยอะใบหนา
ม อืมครับผม
นะครับทั้งโรคและแมลงชอบระบาดนี่คือสามสาเหตุใหญ่
ครับ
นะที่ทำให้เกิดการระบาดของ สามโรคที่ว่าเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอรวงเน่าใบไหม้แล้วก็เมล็ดด่าง
เริ่มจากจุดนี้
เริ่มจากจุดนี้เลย
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นพออากาศเหมาะสมคือในหน้านี้เป็นหน้าฝน
ครับ
ตอนเช้าหมอกเยอะๆหมอกจัดๆอันนั้นเตรียมตัวได้เลยครับสามโรคนี้จะระบาดรุนแรงมาก
เออครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราจะสังเกตมันจะมาในช่วงปลายเดือนกันยาแล้วก็ต้นเดือนตุลาหรือว่าตุลาทั้งเดือนเลย
อืม ครับปลายฝนต้นหนาวเฮีย
มันจะมี ปลายฝนต้นหนาวเป๊ะเลยครับอ่าตอน
เออ ๆ ๆครับ
อ่าความชื้นเยอะๆตอนเช้ามีน้ำหมอกน้ำค้าง
ครับ
อ่าเยอะนี่จะเป็นสาเหตุหลักของการระบาดของโดยเฉพาะคอรวงเน่ากับใบไหม้
หลังจากฝนแล้วก็มาเจอน้ำหมอก
ใช่ครับ
ฤดูกาลต่อไปนี่เฮียใช่ไหม
อ่าใช่ครับเนี่ยเดือนตุลาเนี่ยก็จะเริ่มละหมอก
อ่า อ้าว ครับผม
ครับ ครับทีนี้เรามาดูว่าลักษณะของโรคแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงคอรวงเน่าเนี่ยตามลักษณะอาการเลยมันจะมีจุดฉ่ำน้ำนี่สมมติว่าเป็นอันนี้เป็นรวงข้าวนะครับอันนี้เป็นต้นข้าว
อา อา
ตรงคอรวงตรงนี้นะฮะมันจะมีเป็นจุดฉ่ำน้ำสีดำๆนั่นแหละก็เป็นที่มาของคอรวงเน่าเลยก็คือมันไป
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่ามันไปโจมตีตรงคอรวงตัวนี้มันก็ทำลายทำให้การส่งน้ำส่งอาหารเข้าไปไม่ได้
ครับ ไปยังรวงไม่ได้
ไม่ได้ไปหารวงไปหาเมล็ดมาได้เม็ดจะลีบหมดเลย
เออ ลีบ
ลีบหมดเลยครับ
คอพับไหมเฮีย
คอถ้าเป็นหนักๆคอพับเลยเจอลมไปในพับเลย
อ๋อครับผม
แล้วบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะมันจะมีอาการคล้ายๆกับการเป็นหนอนกอนะฮะแต่ว่าหนอนกอมันจะไม่มีจุดช้ำน้ำตรงคอนะฮะ
อืม โอ
แต่ถ้าเป็นจุดดำๆคล้ำๆนั่นแหละคือคอรวงเน่าเลย
้ อ๋อ นี่ ๆครับ
แล้วเม็ดจะลีบหมดทั้งรวง
อืม
แล้วถ้าปีไหนที่น้ำหมอกมันเยอะๆมันจะลามเร็วมากเลยครับตัวนี้
ครับ
นาสองสามปีที่ผ่านมาในนาสิบไร่ได้ข้าวมาสองตันก็มี
โอ้
ซึ่งเสียหายรุนแรงมากสำหรับคอรวงเน่า
ครับ ครับ
ครับอันนี้คือโรคตัวแรกโรคตัวที่สองคือใบไหม้
ครับ
สมมติว่าเป็นใบข้าวนะอันนี้เป็นใบข้าวนะมันจะมีจุดสีน้ำตาลนะตามใบนี้นะพอมันเป็นลามๆเสร็จเป็นทั้งใบเลย
โอ้
อ่าแล้วมาเป็นที่ใบวีเยอะอ่าช่วงนี้ใบกำลังใบวีกำลังจะบำรุงนะใบวีก็คือโรงงานผลิตอาหารของข้าว
อืม ครับ ในช่วงท้ายสุดเลย
ช่วงท้ายเลยใบสำคัญมากใบนี้แล้วถ้าโดนโรคใบไหม้ทำลายเสร็จนี่เหมือนโรงงานที่เราเคยผลิตได้ร้อยหน่วยก็เหลืออยู่สามสิบหน่วย
เออ เออครับ อื
เม็ดก็ออกมาเล็กเม็ดลีบ
มครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือโรคใบไหม้ส่วนโรคเมล็ดด่าง
ครับ
ก็คือที่เมล็ดมีจุดช้ำๆจุดคล้ำๆดำๆนั่นเราเรียกว่าโรคเมล็ดด่างเลย
อืม อืม ครับ
ครับ
เมล็ดออกมาไม่สวย เป็นด่างๆดำๆเนาะเฮียเนาะ
อันนั้นเลยครับนั่นละโรคเมล็ดด่างอันนั้นระบาดตั้งแต่ตอนเข้ามานละคือช่วงนี้เลยกำลังจะมานเนี่ยมันจะระบาดเลย
อ่าครับผม โอ้ ครับผม
พอเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าเมล็ดยังไม่เป็นเนื้ออะไรยังเป็นช่วงฟอร์มดอกอยู่เลยมันเป็นมันเข้าไปกินแล้ว
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นในช่วงข้าวตั้งท้องข้าวมานข้าวออกรวงข้าวเป็นน้ำนมสามโรคนี้ต้องระวังเป็นอย่างอย่างอย่างมาก
อ๋อครับ
นะรุนแรงมากนะครับสามโรคนี้นะฮะในในช่วงข้าวตั้งท้องจนถึงข้าวน้ำนมนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ป้องกันและแก้ไขยังไงเฮีย ป้องกันนี่ทำยังไง
ครับผม
แล้วถ้าเป็นแล้วแก้ยังไงครับเฮียครับ
ครับผมทีนี้การป้องกันนะครับอย่างที่ผมบอกสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการนะถ้าเป็นไปได้นะครับการหว่านข้าวก็หว่านให้ห่างนิดหน่อย
ครับ
นะอย่าหว่านทีลดการใช้ปุ๋ยยูเรียถ้าข้าวเรางามอยู่แล้วเราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยยูเรียนะเน้นมาปุ๋ยตัวโพแทสเซียมหนักๆนะมันจะช่วยลดการระบาดของตัวนี้แต่
อืมครับ ครับ ครับ ครับแก้ที่สาเหตุเลย
ที่สาเหตุเลยส่วนเรื่องน้ำมองน้ำค้างที่เราคุมไม่ได้เนาะ
ครับ ครับ
เราจำเป็นต้องใช้ยาบางตัวใช้ในการป้องกัน
ครับ
นะซึ่งยาป้องกันที่จะแนะนำในวันนี้ก็เป็นทั้งแบบป้องกันและรักษา
ป้องกันได้ด้วย รักษาได้ด้วย
ใช่ครับคือเป็นแล้วก็รักษา
เออ โอ้ใช้ยาตัวเดียว
อ่าใช้ยาตัวเดียวเลย
ใช้ยาตัวเดียวกัน
ใช่ครับยังไม่เป็นก็ป้องกันได้
อ๋อ อ่า
อ่าเป็นแล้วก็รักษาได้เลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมารู้จักยากันเลยนะครับ
อ้าวครับผม
ว่าเป็นตัวไหนนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
บี บี โซ
บี บี โซ
ครับบวกกับอาวอนการ์ด
บวกกับออนการ์ด ยามีสองตัวใช่ไหมครับเฮีย
อ่าใช่ครับมีมีสองตัวครับ
มีสองตัว
ครับผม
ใช้อย่างละขวดใช่ไหมปกติหนึ่งชุดเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ครับหนึ่งชุดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยหนึ่งชุดเอามาให้ดูเลยนะครับ
เอออ่า อ้าวนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันชัดๆเนาะ
ครับ ครับหนึ่งชุดก็จะเป็น บี บี โซ บวกกับอาวอนการ์ด
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวรักษาและป้องกันในตัวเลย
ป้องกันและรักษา
ฮะในยาตัวเดียวนี้นะครับได้ทั้งสองแบบเลย
อืมครับผม
คือยังไม่เป็นก็ป้องกันได้
ครับผม
เป็นแล้วก็รักษาได้
ครับผม
ครับนี่คือ บี บี โซ บวกอวอนการ์ด
บีบีโซ นะครับ
ออกมาดูเรื่องอัตราการใช้และก็ขนาด
ครับผม
นะครับขณะนี้บรรจุที่ห้าร้อยซีซี
ห้าร้อยซีซีเนี่ยครับพี่น้องครับบีบีโซครับผมครับ
ครับบีบีโซ ในห้าร้อยซีซีนะครับส่วนอวอนการ์ดหนึ่งร้อยซีซี
ครับ
ครับยาชุดนี้จะได้อยู่สิบสองไร่
ชุดหนึ่งนี่ได้สิบสองไร่
ใช่ครับสิบถึงสิบสองไร่ได้เลย
เอ อ เอาได้การแล้วได้การแล้วครับ
ครับผมครับในชุดนี้นะครับแต่ถ้าเป็นป้องกันไม่เป็นอะไรมากเราปลูกห่างไปเลยอาจจะขยับถึงสิบห้าไร่ได้
ครับ สิบสองถึงสิบห้า
ใช่ครับ
ในการป้องกัน
ในงานป้องกัน
ครับผม
ครับแต่ถ้ารักษานี่สิบถึงสิบสองไร่
สิบถึงสิบสองเนาะ
อ่าใช่ครับผม
อ๋อครับผม
ครับนี่บีบีโซบวกกับอาวอนกาด
เอาเรื่องอัตราการใช้ครับเฮียครับผม
ครับผมสำหรับเรื่องอัตราการใช้นะครับตัวบีบีโซนี่จัดเป็นยาดูดซึม
ครับ
นะครับดูดซึมนะอัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซี นะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
อ๋อยี่
ก็คือถ้าป้องกันนี่ใช้ ยี่สิบ
อืม
แต่ถ้ารักษาเป็นแล้วเนี่ยใช้ ยี่สิบห้า ซีซี
อ๋อครับผม
อ่าครับอันนี้ก็คือ บี บี โซ
บี บีโซนะครับ
นะครับบวกกับอาวอนกาด
อวันการ์ดครับ
ห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม
ครับผม
อ่านี่ก็คือเป็นชุดป้องกันและรักษาโรคคอรวงเน่าใบไหม้และเมล็ดด่าง นะได้ทั้งสามอย่างเลยสำหรับ บี บี โซ กับอวอนกาดนะครับ
เอาครับเฮียครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับอยากจะได้ บี บี โซ และอวันกาดนะครับไปช่วยในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเรื่องของโรคของข้าวนะครับอย่างที่เราพูดไปแล้วครับต้องทำไงครับเฮียครับผม
ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเอา บี บี โซ บวกกับวันกาดไปป้องกันและรักษาโรคคอรวงเน่าใบไหม้และเมล็ดด่างก็ให้ติดต่อมาที่ แฮปปี้การเกษตร Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับทางรวมพลคนทำนา
ครับ
ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับขอขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ
ครับเอาครับพอให้พี่น้องป้องไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากจะได้ตัวยานะครับในการที่จะไปใช้ในการป้องกันแล้วก็แก้ปัญหา เรื่องของโรคทั้งสามโรคของข้าวนะครับบ่ว่าสิเป็นข้อร่วงเน่า บ่ว่าสิเป็นโรคข้อร่วงเน่านะครับโรคใบแห้งนะครับแล้วก็โรคเมล็ดด่างนะครับก็สามารถประสานมาได้ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ บี บี โซ บวกกับอวันกาดนะครับเอารายละเอียดต่างๆนะครับเฮียอุดเพิ่นก็ได้เว้าจาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาอีกครั้งครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับขออำลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บี บี โซ บวกกับอวอนกาดครับผม